สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของสายชั้นอนุบาลสองจะมานำเสนอ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในเรื่องเด็กดีมีวินัยขอเชิญ ผู้ปกครองทุกท่านรับชมและก็เด็กๆทุกคนเรียนรู้อย่างตั้งใจนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครูโอ
สวัสดีค่ะคุณครูตุ่น
เอาละค่ะเด็กๆคะตามที่คุณครูสโรชาได้บอกไปแล้วว่า ครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเด็กดีมีวินัยกันค่ะเด็กๆคะการที่จะเป็นเด็กดีมีวินัยนั้นเราจะทำยังไงบ้าง วันนี้คุณครูจะมาบอกเด็กๆให้รู้นะคะอันดับแรกเลยค่ะการจะเป็นเด็กดีมีวินัยนั้นเมื่อมาถึงโรงเรียนเด็กๆก็จะต้องรู้จักเก็บอุปกรณ์เก็บวัสดุสิ่งของของตัวเองให้เข้าที่ให้เรียบร้อยอ่าอย่างเช่นกระเป๋าค่ะเมื่อเด็กๆเดินมาถึงโรงเรียนกระเป๋าเดินเข้าไปในห้องวางไว้บน ตู้เก็บที่นอนนะคะส่วนรองเท้านั้นให้เด็กๆถอดแล้วก็วางในชั้นที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ที่นอนคุณครูจะมีช่องเก็บที่นอนไว้ให้เด็กๆเด็กๆใส่เข้าไปในช่องของเราคุณครูจะจัดเตรียมไว้ให้ว่าของใครชื่ออะไรอยู่ช่องไหนตรงไหนเด็กๆทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสำหรับต่อไปค่ะในส่วนของ สัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆพอมาถึงโรงเรียนแล้วเด็กๆค่อยมารู้กับคุณครูนะคะคุณครูจะแนะนำให้เด็กๆได้เห็นว่าสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กแต่ละคนนั้นคืออะไรนะคะลำดับต่อมาค่ะก็คือการเก็บสิ่งของที่เป็นของส่วนตัวของเราให้เข้าที่ได้เรียบร้อย อย่างเช่นแปรงสีฟันเราใช้แล้วเราก็จะเอาไปเก็บในที่ที่คุณครูเตรียมชื่อเตรียมสัญลักษณ์ไว้ให้แก้วน้ำก็เหมือนกันค่ะเด็กๆคะแก้วน้ำกับแปรงสีฟันจะต้องเอาแขวนรวมกันเอาไว้รวมทั้งผ้าเช็ดหน้าด้วยคุณครูจะจัดให้เป็นที่เดียวสำหรับอุปกรณ์ส่วนตัวของเด็กนะคะเราจะมีสัญลักษณ์ไว้ให้ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ยางลบดินสอหรือสีเราก็จะมีกล่องให้เด็กๆได้ใส่แล้วก็เอาไปใส่ในช่องเก็บให้เรียบร้อยอย่าสลับกับคนอื่นถ้าสลับกับคนอื่นเราจะมาใช้ของเราไม่ถูกนะคะลำดับต่อมาค่ะการจะเป็นเด็กดีมีวินัยอย่างหนึ่งก็คือการใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่โรงเรียนของเราจะเป็นส้วมลักษณะชักโครกเมื่อเด็กๆเข้าไปใช้ก่อนที่จะออกมาจะต้องใช้ก๊อกชำระนะคะทำความสะอาดร่างกายของเราให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นก็กดชักโครกเด็กๆอย่าลืมนะคะถ้าเราไม่กดชักโครกเดี๋ยว สิ่งที่สกปรกจะไม่ลงไปข้างล่างนะคะ หลังจากเดินออกมาแล้วก็ต้องล้างมือของเราให้เรียบร้อย ทั้งเจ็ดท่าเจ็ดลักษณะที่คุณครูได้เคยแนะนำให้กับเด็กๆไปแล้วนั้นละค่ะ เด็กๆคะ นี่คือการเป็นเด็กดีมีวินัยเมื่อมาโรงเรียนที่คุณครูจะแนะนำในวันนี้ค่ะ
สำหรับคำศัพท์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เราเสนอคำศัพท์สามคำค่ะ คำแรกนะคะ boy B O Y boy boy แปลว่าอะไรคะ เด็กผู้ชายค่ะ คำที่สองนะคะ G I R L girl girl แปลว่าอะไรคะ เด็กผู้หญิงค่ะ และคำสุดท้ายคำที่สามนะคะ T E A C H E R teacher teacher แปลว่าอะไรคะเด็กๆ คุณครูค่ะ เอาละค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรามีสามคำฝากเด็กๆนะคะ เราเรียนรู้ต่อไปกับคุณครูโอค่ะ
เด็กคะสำหรับคลิปนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูมีการบ้านที่จะให้เด็กๆนั้นได้ทำนั่นก็คือให้เด็กๆไปอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกและอ่าน A ถึง Z นะคะ เสร็จแล้วแล้วเด็กๆก็จะให้คุณพ่อคุณแม่นั้นช่วยถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูได้ดูได้ชมด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูทุกๆคนขอลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ